ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ฮาจิบังราเมน
อันนี้จะมีใครมากล้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบนทำขายเหรอ
ใช่ทำขายชานมไข่มุก
ฉันนึกแล้ว นี่นอกจากเป็นนักแสดงแล้วขายชานมไข่มุกด้วย
ใช่ขายชานมไข่มุกด้วยค่ะ
เห็นไหม เป็นแม่ค้ากันหมดแล้วเนาะ
เป็นแม่ค้าหมดแล้วใช่เพราะว่าเพราะจริงๆได้ไอดอลมาจากพี่ยุ้ยนะและนี่คือสามีของหนูผัวหนูเอง
โอเค ใช่ไหม
รู้อย่างว่าไม่แย่งผมใช่
วันนี้เบนจะมาแย่งพี่ทันค่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไร
ทั้งสองคนคือยังไงเห็นเขาบอกว่าคุณเนี่ย
มันยังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูอ่ะไม่ได้สนิท
เป็นอีก
ยังไง
กับพี่ยุ้ยเลยหนูสนิทกับ
ใช่
เขาเขาใช่
ผู้เขามากกว่า
จริงเหรอ
ไม่สนิทกับพี่ยุ้ยแหละแต่ยังไม่ได้เคยร่วมงานกัน
พี่ชายน้องสาวกันไง
ใช่
ทำไมถึงสนิทกับทั้งที่คุณควรจะไปสนิทกับดาราผู้หญิงด้วยกัน
เพราะหนูชอบผู้ชายหนูไม่ค่อยสนิทนะผู้หญิงหนูไม่ชอบ
เฮ้ยเขาก็สนิทกับใครนะวันนั้นเราเจอเออที่ที่ตอนนั้นขายซีฟู้ดพี่จำได้
ตอนแรกขายนะขายไออาหารทะเล
ขายอาหารทะเล
ซี
ไอ้เบน
อยู่
ฟู้ด
ไม่ขายเหรอ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
เออนั่นแหละตามระเบียบแล้ว คือเจ๊ง
ตอนนี้มันเปลี่ยนอะไรจากซีฟู้ดมันเปลี่ยนเป็นตอนนี้ชานมไข่มุกไง
ไม่ขายชานมไข่มุกแล้วค่ะนี่เลย
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรฮะ
ชานมแลบค่ะ
ชานมแลบ
เอาจริงๆคุณยุ้ยนี่มันก็แบบเป็นผู้หญิงที่สวยหน้าตาดีแล้วคุณปล่อยให้มาสนิทกับสามีคุณนี่คุณโรคจิตหรือเปล่า
จะบอกว่าไม่เคยหึงเลยเพราะว่าเรา
ทำไม
หนูไม่เชื่อพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยไม่หึง
รู้ว่าเขาเป็นพี่เป็นน้อง
จริงเหรอ
ไม่เชื่ออีกไม่เชื่ออีก
ไม่เห็น
ไม่หึงไม่หึงไม่หึง
คุณยุ้ยเคยหึงไหม
ก็คือ
ไม่เคยหึงเลย
เวลาพักกองก็จะมานั่งบน
นั่ง
นั่งบนหลังผมอะไรอย่างเงี้ย
นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็เขาจะเป็นคนพี่เป็นพี่ชายที่แสนดีมากเพราะว่าในกองอะค่ะมันเป็นกองที่แบบอ่ะลำบากนิดนึงเนาะแล้วน้องไม่มีน้ำกินมันเป็นอะไรที่น้องประทับใจมากแล้วเขาอะออกไปซื้อน้ำให้น้อง
อ่าอยู่ในป่า
โอ้
อืมโห
ออกไปซื้อขับรถออกไปซื้อสุภาพบุรุษออกไปซื้อน้ำให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
สุภาพบุรุษ
ถ่ายกันอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบ ถ่ายอยู่ในป่าแล้วลำบากมากคือเขาเป็นคนที่แบบดูแลคนอื่นอะ
อืม
อืมแต่คงไม่ดูแลเมียแต่คงไม่ดูแลเมีย
โอ้
ดูแลเมียป่ะ
ตอนนี้จะเป็นแผลกดทับแล้ว
ตอนนี้คืออุ้มแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วไง ยุ่ง
ทำให้ทุกอย่าง
ตอนนี้อุ้มแล้วเหรอ
ไม่แต่รู้มาว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะมีพี่ยุ้ยเป็นไอดอล
ค่ะ คือตัวพี่ยุ้ยเองนะคะหนึ่งเรื่องการแสดงของเขาคือจริงๆอยากจะร่วมงานกับเขามานานมากแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ร่วมงานสักทีเป็นว่าเร็วๆนี้คงจะได้ร่วมผู้จัดคนไหนสนใจเราสองคนได้นะคะสามคนได้เลย
ผู้จัดอาร์ตไงเธอ
อ่าอ่าอ่า
ผู้จัดมาได้เลยค่ะแล้วก็คือ
นั่นไงผู้จัดอาร์ตไงนะผู้จัด
อ่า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  โอ้โห โอ้โหตายแล้ว
นั่นไงผู้จัด
นี่ค่ะหนูไม่
ตายแล้วลุก
ละคร
เคยเล่นช่องสามเลยค่ะหนู
ขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ไม่ใช่
หนูเอ้าทำไมต้องหัวเราะหนูเอ้าเหรอไม่ใช่แค่ช่อง
แล้วหลายช่องด้วย
เบน
สามโอเค
เบน
ไม่ใช่แล้ว
ผู้จัดเยอะมากที่นี่ผู้
ผู้จัดอยู่
เอา
พี่ต้น
จัดเยอะมากพี่ต้น
โอเค หนู หนูเล่นได้ทุกบทบาทนะคะ
พี่ต้นน้องเล่นได้
เอา
เดี๋ยว
อืม
อย่างนี้
ไปรวมกันอย่า
เป็นไม่ได้
เราขยับไปนั่งข้างหน้ากันไหม
ไปรวมกันค่ะ
ป่ะครับ
นะโอเค
ไปไหมไปไหมเอา
อ่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามไป
อยาก
อยาก
นี่ไงครับ
พี่ต้นค่ะเบน
พี่ต้นค่ะน้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออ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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหขายหลายอย่าง หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่โอเคค่ะขอบคุณ
อร่อยนะอร่อยอร่อย
อร่อยนี่มามาขายมึงมาขายที่ของมึงก่อนเปลี่ยนแล้วมาแน่
ขวดเท่าไหร่
ขวดเท่าไหร่น้อง
ขวดละเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
เออ
แต่มันเพื่อสุขภาพใส่คอลลาเจนใส่อะไรทุกอย่าง
ใช่ใส่คอลลาเจนไปด้วยแล้วก็ใส่หญ้าหวานด้วยใช่
ยาหวานอ่า
นี่คู่นี้เวลาเขาอยู่กันสองคนเขาสวีทแค่ไหนเบน
โอ้ยสวีทมากค่ะคู่เนี้ยเขาแบบว่าโอ้ happy มีความสุขตลอดเวลา
อ่ะเดี๋ยวถามเบนเนี่ยตอนที่พี่ไม่ได้ไปกองถ่าย เขาอยู่กองถ่ายเขาเจ้าชู้ป่ะ
อุ้ย
เป็นไง
อุ้ยอุ้ย
พี่
เป็นไง
เอาความจริงทันมันเป็นคน
พี่เออเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหม
คือยุ้ยยุ้ยไม่แค่ยุ้ยมาบอกกับพี่ว่า
เชื่อ
พี่มดความจริงแล้วทันมันเป็นผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยแหละ
อืม
เจ้าชู้เหรอไม่เลยอ่ะพี่ทันนิ่งมากเงียบอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเป็นผู้ชายที่แบบรักเดียวใจเดียวอะไรก็พี่ยุ้ยตลอดเวลา
เออ เออโอ้ก็ดูแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเขาใช่อ่ะแล้วเบ้นเห็นว่าเขาสองคนเหมือนแบบขาดกันไม่ได้อ่ะ
ใกล้ร้อยละใกล้
อืม
เอออย่างนี้ดีกว่าเล่า
ร้อยละ
คือขาดกันไม่ได้อ่ะ
เรื่องขาดกันไม่ได้คือยังไง
ยังไง
ก็เหมือนก็เหมือนบางทีที่ผมว่า
เหมือน ตัวติดกันอ่ะ
ผมรู้ว่าอ่าผมไม่ได้กลับเขาอยู่เขาอยู่สระบุรีเขาอยู่สระบุรีผมไม่ได้กลับผมถ่ายละครอยู่ก็ต้องอีกถ่ายอีกวันหนึ่งแต่เขาจะบอกว่าไม่กลับหรอ
นี่ก็ขับรถมาแล้ว
ไม่กลับหรอ เราก็กลับมานอนบ้านแล้วก็เช้ากลับมาถ่าย้ละครใหม่ที่
โอ
อยากมีผู้ชายแบบนี้บ้างเนาะ
สระบุรี
เขาบอกขอแค่คำเดียวถ้าพูดว่าอยากให้มาก็คือมา
เออ
โอ้โห
คบกันไอ้รอให้ยุ้ยพูดคำเดียวถ้ายุ้ยพูดคำเดียวก็คือ ได้หมด
แม้จะอยู่ไกลยังไงอะเหรอมุดต่างคนต่างทำงานมันจะเหมือนขาดขาดอะไรกันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันก็คิดถึงอะพี่หมอ
ใช่แค่อย่างอย่าง
นอนอ่ะนอนอยู่ด้วยกันอะก็ต้องต้องนอนจับมือกันหรือไม่ขาก็ต้องเกี่ยวกันเป็นเลขแปด
ใช่ ต้องต้องแตะตัวกันอ่ะมันก็จะ
ตายแล้ว
ขา
รู้สึกแปลก
โอ้ทำไม
ขาเกี่ยวกันเป็นเลขแปด
ทำไมโอ้น้ำตาไหล
ๆใช่อันนี้ไม่ได้เวอร์นะเป็นอย่างนี้กันจริงๆ
จริงจริง
ทำไมโอ้น้ำตาไหลอ่ะ
เป็นอย่างนี้กันจริง
โอ้ผัวมึงให้โดนตัวผัว
ไม่อยากเอาทุกวันเนี้ยต่อให้นอนไม่ได้นอนกอดกันนอนข้างๆกันแต่ขาเนี่ยต้อง
ต้องแตะกัน
ๆต้องต้องแตะกันอ่ะใช่อันนี้อันนี้ไม่ได้เวอร์นะมันเป็นมันมันมันติดเป็นนิสัยไปแล้วอ่ะมันติดเป็นนิสัยว่าเออ
เกี่ยวกันเกี่ยวกันเป็นเลขแปดอะไร มันติดมันติดอะไรเงี้ยได้
เออ
อยู่อยู่ก็อยู่ข้างๆกันนะอะไรประมาณนี้
กลิ่นได้อะไร หันหลังเหรอหันหลังฉันก็จะตามไป
เออโถ
อ๋อเห
พี่ยุ้ย
ได้กลิ่นก็ยัง
รอ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยมาจับตาหนูดิ
ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ย
ตาร้อนใช่ไหม
ร้อนเป็นไฟเลยตอนเนี้ย
เบนซ์มีหรือยังอย่างเงี้ยมีไหม
เออมีแฟนไหมเราอ่ะ
อ่าน้องโสดโปรดจีบ
มี
โสดเหรอ
ข้ามข้ามไปเถอะ
หาได้ต้องหาอย่างนี้นะ
เอาเอาจริงๆอ้าวแล้วที่ประกาศว่าจะแต่งงงแต่งงานปีหน้านี่
เออ
หนูพูดไปเรื่อยอะพี่
คืออะไร ทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะ ทำไมหนูเป็นคนอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใช่
อ๋อใช่
คือถ้าเราเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้
เฮ้ยพี่จำได้พี่จำได้พี่จำได้เหมือนทำ
หนูจะพูดอะไรให้ฟัง
เขาจำกันได้นะ
ซีฟู้ดเนี่ยแหละ เออเขาจำได้
คือหนูอยากจะบอกให้ฟังว่าเราคิดบวกไงว่าโอเคตอนนี้เราสามสิบห้าปีหน้าเราสามสิบหกใครเข้ามาปุ๊บเข้ามาปุ๊บเราตีหัวเลย
อ่า
พี่คะขอหนูแต่งงานค่ะ
ไม่ทันแล้ว
แล้วมันมีไหมล่ะ
อะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะตอนนี้
นี่รายการมีมาสิบสองปีคุณไม่เคยมาออกรายการนี้เลยแต่เป็นประเพณีของรายการแล้วล่ะ
ไม่ ครับ
ที่เวลาแขกรับเชิญมารายการมักจะต้องอยากได้
ใช่
ความรักของเขาสวีทกันขนาดนี้
คือมีคนนอนข้างๆกายให้ให้อุ่นใจแล้วเนี่ยการนอนแบบอบอุ่นร่างกายก็สำคัญอ่ะพี่เลยมีของมามอบให้ครับมอบกันทุกเทปอ่ามอบให้เลยครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ
ใช่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ
อ่า
ผมครับ
แกล้งเนี่ย
แกล้ง
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
ได้ครับผมครับเดี๋ยววางนี่ก่อน
เอ
มันมันก็เลยไม่มีผู้ชายเข้ามาสักที
อ
บ้าบ้าบอๆไงเบน
ไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วโอเคห้าสี่สามสอง
เออ
โสดนะ
กินอะไรไหมคะ
กินครับอร่อยมาก
ไหนๆน้องมาแล้ว
ค่ะ
โปรโมทใครอยากจะซื้อชานมของน้องทำไง
อ่า โอเค
อ๋อยังไงก็ฝากติดตามชานมของเบนซ์ด้วยนะคะชานม
นมแรป
แลบนะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะตาม ไอ จี นี้พิมพ์ได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเบนฮะ
ต้นด้วย
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเบนค่ะ
แล้วเราขึ้นไปดูห้องนอนคุณกันหน่อย
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นยังไงกัน
ได้ค่ะ
เห็นเขาบอกคุณยุ้ยเป็นคนที่ไม่ช้อปปิ้งเลย
ก็ช็อปบ้าง
แต่ช็อปปุ๊บแต่ไลฟ์ขายทันที
ตอนนี้เป็นแม่ค้าไง
เราไลฟ์จริงๆเลยไหมล่ะ
ไลฟ์จริง
นี่ไงต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยหู สี่พันห้าร้อย คนเนาะยังอยู่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ